All right, let's move out.
เอฟ
หือ
เล่นมี
อะไรนะ
ตายอยู่แค่นั้นตาย
อย่าไปแค่แค่ที่หนึ่ง สองเลย
Headshot.
โอ้โหตายแล้วโดนซีไฟโอ้โห
แต่ว่าเล็กลอย
Chain headshot.
ฮัลโหลแต้
ว่าว่า
วอลบอก
เจ็บแล้ว วออยู่เนี่ย
โหเกือบตาย
วอเต้โหเต้ลั่นสามสองไอ้เต้
Okay, let's go.
วอเต้เมียดุแต่น่ารักวะ เล่นเอตัวนึง
แตกหัวโอ้ ได้
เกือบเกือบ เอาเข้าตายเลย
บินต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่ไก่ ด่าแล้วน่ะ นี่ใส่เหมือนกันบ้าง
เป็นร้านที่มองใหญ่จับไม่ถนัดเลย
อ๋อเล่นร้านใหม่เหรอ
อ่า ไม่ค่อยลั่นร้านเนี่ย
พี่ดานถ้าเอาเครื่องที่แกเล่นอยู่เนี่ยเท่าไหร่พี่ดาน เนี่ยเครื่องที่ให้พี่ช้าเล่นอยู่
โอ้ข้างหน้ามีข้างหลังโอ้โห
ดาว
คือไปเล่น เนี่ยนะ ตั้งหมื่นหนึ่งเลย
ติดกับนอน
ปล่อยเลยก็
Bomb has been planted.
อยู่บีมันอยู่บีมันอยู่บี
อยู่บี
เดือนนะ
เต้ เต้เข้าบีวักไว้เต้
เอ้เฝ้าไว้อ่ะ
ฮะ
ห้าวเฝ้าไว้ บอกแล้วอย่าห้าว
ยาว
ไม่ได้ไม่ได้
วางเอวางเอ
เอ้ยวางเอวางเอ
โอ้ แล้วบอกบี
แบบว่าเจ็ดพันไม่มีเลยพี่ชาย
ติดกำแพง
Mission success. Okay, let's go.
เอ็งจำมาสามดอกที่เราเล่นกันมาได้นะ ผมไม่มีของแค่มีสับวะ
<laughs>
ไม่บ้าเติม
แท่นเอว่างเต้
เจ็บแล้วเนี่ยโดนระเบิด
สามสิบกันยา คนก็เยอะ
ไปเต้หนึ่งเฮ้ย
สามสิบปัญญา
ไอ้เหี้ย
ไม่คนมันอย่างเยอะ
ไอ้เกือบไป
ทางเขาลอยแล้วเนี่ย
โอ้
เต้คนเดียวในห้อง
Red team win.
หัวแตก